ความพิเศษของหูฟัง พี เอส สี่ รุ่นนี้คือออกแบบมาให้ใช้งานได้กับอุปกรณ์ที่หลากหลายด้วยการเชื่อมต่อผ่าน Type C Dongle ระบบ Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ อีกทั้งยังมาพร้อมกับระบบเสียง Arctis Sound ที่ในวงการเกมมิ่งให้การยอมรับว่าเป็นระบบเสียงที่มีคุณภาพและตอบโจทย์การเล่นเกมโดยเฉพาะ ที่สำคัญคือหากนำหูฟังรุ่นนี้ไปใช้งานกับ พี เอส ห้า ก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพขึ้นเพราะรองรับเทคโนโลยี Tempest สาม ดี Audio Tech ให้รายละเอียดเสียงสามมิติได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่อัปเกรดให้ใช้งานได้นานขึ้นสูงสุดถึง สามสิบ ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ อีกหนึ่งสุดยอดหูฟังเกมมิ่งที่เหมาะกับทุกแพลตฟอร์ม และแน่นอนว่ารวมไปถึง พี เอส สี่ ด้วยซึ่งรุ่นนี้มีจุดเด่นที่การใช้ Dynamic Driver คุณภาพสูงขนาด ห้าสิบ มิลลิเมตร รองรับความถี่ตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ ลบสี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ หรือก็คือระดับ Hi-Res ให้รายละเอียดเสียงที่ชัดเจนและกว้างขึ้น เสริมด้วยระบบตัดเสียงรบกวนแบบ Active Noise Cancellation เอ เอ็น ซี ที่จะทำงานในกรณีที่คุณเชื่อมต่อหูฟังกับ พี เอส สี่ ผ่าน ยู เอส บี Dongle โดยฟีเจอร์นี้จะทำให้คุณดื่มด่ำกับการเล่นเกมมากยิ่งขึ้นโดยไม่มีเสียงรบกวนรอบข้าง แถมยังคุยกับเพื่อนได้ชัดเจนด้วยไมค์บูมคุณภาพสูงแบบถอดออกได้อีกด้วยค่ะ หูฟัง พี เอส สี่ รุ่นนี้มาจากแบรนด์ผู้ผลิต PlayStation อย่าง Sony โดยตรงซึ่งจะสังเกตได้จากดีไซน์ที่บ่งบอกถึงความเป็น PlayStation อีกทั้งยังใช้งานได้ดีทั้งกับ พี เอส สี่ และ พี เอส ห้า โดยนอกจากดีไซน์แล้วยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่สุดอึดที่สามารถใช้งานได้นานสูงสุด สิบสอง ชั่วโมงชาร์จง่ายด้วยพอร์ต Type C เสริมด้วยไมโครโฟนคู่แบบซ่อนไม่มีก้านไม้ให้เกะกะแต่ยังทรงประสิทธิภาพด้วยเทคโนโลยีตัดเสียงรบกวน คุยกับเพื่อนได้ชัดเจนไม่ต่างจากไมค์แบบปกติค่ะ นี่คือหูฟังที่สื่อเกมหลายสำนักยกให้เป็นหนึ่งในหูฟัง พี เอส สี่ ที่ดีที่สุด ซึ่งจุดเด่นแรกของรุ่นนี้คือการออกแบบหูฟังให้เป็นลักษณะ Closed Acoustic Headset เก็บรายละเอียดเสียงได้ดีไม่มีเล็ดลอด อีกทั้งยังมาพร้อมกับระบบเสียง อี พี โอ เอส Engineer Audio โดยวิศวกรมืออาชีพของ Sennheiser เพื่อตอบสนองการเล่นเกมได้อย่างเต็มที่ เสริมด้วยการจูนย่านเสียงต่ำมาให้มีความนุ่มลึกขึ้น ช่วยตอบโจทย์ทั้งการเล่นเกมและฟังเพลงได้อย่างเต็มอรรถรส นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับไมโครโฟนคุณภาพสูงระดับสตูดิโอ ให้คุณสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมได้ชัดแจ๋ว ไม่มีเข้าใจผิดแน่นอนค่ะ สำหรับหูฟัง พี เอส สี่ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษที่ทาง HyperX ผลิตขึ้นเพื่อให้ใช้งานร่วมกับ พี เอส สี่ และ พี เอส ห้า โดยเฉพาะซึ่งจุดเด่นที่เห็นได้ชัดคือดีไซน์ที่มีความโฉบเฉี่ยวและตัดด้วยสีขาวและน้ำเงินที่เป็นสีเอกลักษณ์ของเครื่อง พี เอส ห้า อีกทั้งยังมาพร้อมกับดอกหูฟังขนาดใหญ่ สี่สิบ มิลลิเมตร ให้คุณภาพเสียงที่ดีเสริมด้วยไม้ตัดเสียงรบกวนแบบงอได้ มีความยืดหยุ่นสูงพร้อมแบตเตอรี่สุดอึดที่ใช้งานได้นานถึง สิบเจ็ด ชั่วโมง ที่สำคัญคือมีโครงสร้างแข็งแรงทนทาน ใช้งานได้ยาวนานไม่แตกหักง่ายค่ะ นี่คือหูฟัง พี เอส สี่ ระบบไวเลส สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ที่ราคาถูกและคุ้มค่ามากที่สุดรุ่นหนึ่ง เพราะมาพร้อมกับไดรเวอร์ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ระบบเสียงรอบทิศทาง สองจุดหนึ่ง ซี เอช ให้รายละเอียดเสียงชัดเจนยิ่งขึ้น เหมาะอย่างยิ่งสำหรับเกมแนวเดินยิงไม่ว่าจะเป็น เอฟ พี เอส และ ที พี เอส เสริมด้วยการปรับ อี คิว อีก สาม โหมดใช้งานได้หลากหลายขึ้น อีกทั้งยังมาพร้อมกับไฟเลดรอบตัวหูฟังที่ปรับสีสันได้ตามต้องการและมีโหมดไฟได้ถึง เก้า รูปแบบ นอกจากนี้ตัวหูฟังยังมีขนาดกระทัดรัดและแข็งแรงด้วยโครงโลหะภายใน แถมยังมีความยืดหยุ่นสูงสามารถบิดงอได้ในระดับหนึ่งค่ะ หูฟังแบบ in-ear ที่เหมาะกับการเล่น พี เอส สี่ จาก Razer รุ่นนี้มีความโดดเด่นในเรื่องดีไซน์ สายหูฟังบอบอแบนสีเขียวสดที่มองเห็นได้ชัดเจน ช่วยโซ่รางสีสันให้กับผู้เล่นวัสดุที่ใช้ก็มีความยืดหยุ่นสูง คณทานสามารถเชื่อมต่อเข้ากับจอยได้ทันที ความยาวของสายก็พอดี ส่วนในเรื่องของพลังเสียงก็เรียกได้ว่าดีไม่มีตกเพราะไดรเวอร์มีขนาดใหญ่ ให้พลังเสียงได้มากความถี่ที่รองรับเรียกได้ว่าเกินตัวเพราะเก็บเสียงทุ้มและเสียงแหลมได้ชัดเจน เหมาะกับการเล่นเกมทุกแนวค่ะ จุดเด่นของหูฟัง พี เอส สี่ รุ่นนี้คือการใช้วัสดุพลาสติกรีไซเคิลช่วยลดปัญหาขยะ อีกทั้งยังผ่านมาตรฐาน carbon neutral ความเป็นกลางทางคาร์บอนจึงถือได้ว่าเป็นหูฟังรักโลกอย่างแท้จริง ส่วนจุดเด่นถัดมาของรุ่นนี้คือมาพร้อมกับระบบไร้สาย แอล ไอ จี เอส ที เอส พี อี อี ดี ที่ทาง Logitech พัฒนาขึ้นเองช่วยให้เชื่อมต่อกับเครื่องเล่นเกมได้เสถียรขึ้นและไกลถึง สิบ เมตร อีกทั้งยังมีค่า latency ที่ต่ำมากให้คุณเต็มอิ่มกับเสียงภายในเกมยิ่งขึ้น อีกทั้งยังขับเคลื่อนด้วยไดรเวอร์ อาร์ โอ จี สี่สิบ มิลลิเมตร เก็บรายละเอียดเสียงได้ดีแถมยังรองรับเทคโนโลยีเสียงหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Dolby Atmos Tempest สาม ดี Audiotech และ Windows Sonic Spatial Sound ค่ะ หากคุณมีงบประมาณจำกัดและกำลังมองหาหูฟัง พี เอส สี่ โดยไม่เกี่ยงว่าจะเป็นแบบมีสายหรือไร้สาย เราขอแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะเพราะพร้อมกับราคาย่อมเยาไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่มีคุณภาพคุ้มค่าไม่แพ้รุ่นแพงๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ไดรเวอร์ที่มีขนาดใหญ่ถึง ห้าสิบสาม มิลลิเมตร เก็บรายละเอียดเสียงรอบทิศทางได้ชัดเจนขึ้น เสริมด้วย Aircube วัสดุ memory foam ให้ความนุ่มสบายไม่อึดอัด ที่สำคัญคือมาพร้อมกับไมโครโฟนระบบตัดเสียงรบกวนที่สามารถถอดออกได้ ช่วยให้จัดเก็บหูฟังได้ง่ายขึ้น อีกทั้งยังเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้หลากหลาย เพราะใช้พอร์ต สามจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ หูฟัง พี เอส สี่ รุ่นนี้เป็นแบบมัลติแพลตฟอร์มที่ใช้งานได้กับหลากหลายเครื่องเล่นเกม อีกทั้งยังมาพร้อมกับสีชมพูหวานแหวว เสริมด้วยหูแมวสุดคาวาอี้เอาใจเหล่าทาสแมวโดยเฉพาะ อีกทั้งยังมีไฟ อาร์ จี บี รูปโลโก้แบรนด์อยู่ข้างหูฟังเพื่อบ่งบอกว่านี่คือหูฟังสำหรับเล่นเกมอย่างแท้จริง ส่วนคุณภาพเสียงก็ไม่ธรรมดาด้วยดอกลำโพงขนาดใหญ่ ห้าสิบ มิลลิเมตร ระบบเสียง สาม ดี เสริมด้วยไมโครโฟน เอช ดี สนทนาได้ชัดแจ๋ว ที่สำคัญคือมาพร้อมแบตเตอรี่ในตัว หนึ่งพัน มิลลิแอมแปร์ชั่วโมง ใช้งานแบบไร้สายด้วยระบบบลูทูธกับอุปกรณ์เคลื่อนที่อย่างสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต รวมไปถึงแล็ปท็อปได้ค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด